ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
약간 이 노래가 그 강아지한테 밥, 밥 먹으라고
나나 나 아
약 간
มา
응원 노래.
마
ตัวนี้แพ็คแพ็คหกนะคะน้องแน็กเป็นเป็นกระดาษทิชชู่สำหรับเด็กค่ะ ร้อยเก้าสิบเก้าลดเหลือแค่แปดสิบเก้าบาท ตกห่อละสิบสี่บาท เด็กใช้ได้ค่ะ
เด็กใช้ได้ผู้ใหญ่ใช้ดีต้อง
ได้ได้ถึงทารกเลยค่ะ
โอ้ย
No.
เอามาลองหน่อยเจเปิ้ล นี่
Wow.
ทิชชู่เป็นสิ่งที่ผมบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยในชีวิตเราเนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้อะไรมากมาย แต่ว่าตอนหลังเนี่ยคือเดินหากันทั่วสตูทิชชู่เปียกนี่ยิ่งสำคัญในชีวิตแล้วก็ทิชชู่ปกติด้วย
แบรนด์เดียวกันนะคะ
มา
แบรนด์เดียวกัน
วันวันวันนี้ขอเป็นว่าใครที่กำลังจะสั่งซื้อทิชชู่อยู่นะ
ดูดูเลิฟ
ซื้อในไลฟ์เราได้เลยนะ เพราะว่ามันไปส่งถึงบ้านไม่ต้องไปแบกถึงห้าง
ใช่ ใช่ เนี่ยค่ะแพ็คเนี้ยหกอันนะคะแปดสิบเก้าบาทเอง
ใช้ได้เลย
หารหกแล้วตกแค่อันละสิบสี่บาท
ถูกจริงไหมเพื่อนถูกจริงเปล่า
ห่อหนึ่งมีร้อยยี่สิบแผ่นนะคะ
อ่ะก็คือระหว่างนี้อาจจะคุยเล่นไปด้วย แล้วก็เพื่อนๆเห็นหน้าตาสินค้าอะไรแบบว่า
ใช่ อ่ะเอา
Korea,
สั่งเพิ่มไปอีกนะคะ
Korea sorry.
เอาโคเรียมาให้เขากินหน่อยปะเขาหิวละ
ตุนไว้ตุนไว้
tomorrow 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 eat ใจเย็น มาก็ คือคืออ่ะระหว่างเนี้ยเดี๋ยวเราก็กินไปด้วย
sorry sorry sorry
ขายทิชชู่ทิชชู่ไปด้วย เพราะว่าเวลาเรากินข้าวเนี่ยบางทีอาจจะเลอะโต๊ะเลอะเสื้อเลอะอะไรเราก็ใช้ทิชชู่ไปได้ด้วยนะครับ มา now eat eat มา อันนี้แหละทรมานทรมานคนที่อยากกิน ทรมานกูด้วย Hey you you make บอกเต้บอกให้เขาแบบว่า นี่ ช่วยคิดท่าเต้นให้เหมาะกับเพลงนี้น่ารักน่ารัก
เดี๋ยวให้
아,
ตอนนี้
เท
혹 시 이 노래랑 잘 어울리는 댄스를 한번
ณบัด now เออเออเพราะเขาเป็นคนออกแบบท่าเต้นได้อย่างนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน
디자인해 달라고.
빨리 빨리 레오 레오 I want it.
มากินกันกินกันเออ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  ต้องบอกว่าหลังๆเนี่ยท่าแต่ละท่าเต้นเนี่ยเริ่มจะมีความ เซิ้งเข้ามาผสมเยอะแยะมากมายนะฮะ
야야야야. 우와. 아니 อะไร
อ่ะเทให้เพื่อนดูหน่อยว่า
혹 시 부어 서 보여
ขออภัยด้วยนะครับใครที่ช่วงนี้กำลังงดอาหารอยู่อะไรต้องขอโทษด้วยนะครับ
달라 고
วันนี้เราจะมีของอร่อยมาให้เพื่อนๆได้ดู แล้วก็มีน้ำจิ้มแสนอร่อยด้วยจากทางเขามาเลยซีฟู้ด
เขามีรสอะไรบ้างน้องแน็กอ่ะน้องแน็กโชว์หน่อย
ไม่แน่ใจว่าเขาใช้รสอะไรมาส่งนะเจเปิ้ลแต่ว่าก็คือมีหลายรสคือผมต้องบอกให้ว่ามีอะไรบ้างมีแซลมอนแน่นอนละ
โอ้โห
แล้วก็มีกุ้งดองไอ้เบสมึงไม่ต้องลุกไปมึงไม่ได้กินมึงไปนั่งคุมซาว มึงไม่ได้กินอยู่แล้ว
세트 코리아 동 셀몬 성꿍성 꿈낸넌 ตัวใหญ่เต็มปั๊บต้มขามสุตองซีอิวเกาหลีใครลองก็ลบลบ
อืม
เลิฟ
ลบ
ไม่แล้วผมจะบอกให้ว่ารู้ป่ะว่ากระเทียมของเขาอ่ะไอกระเทียมสีเขียวเนี่ย
ลบ
กระเทียมหยกอ่ะ
หรือว่า 똑같은 거
เจ๊เป็นเป็นครั้งแรกนะที่ผมลองกินไม่เคยเกิดมาไม่เคยเคี้ยวกระเทียม
어
เป็นไงอ่ะ
เป็นเม็ดๆเมื่อสามสามสี่ปีที่แล้วอ่ะสองสามปีที่แล้วที่ว่าผมได้รีวิวของเขาอ่ะได้เคี้ยวกินอ่ะมันอร่อยมาก
กิน
김
น้ำลายสอ
아니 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 จริงๆกามินชอบทุกคน I say when they come in live live time กามิน 그냥 just 제가 방송할 때 제가 이거를 막 시켜 먹어요. 제가 태국에서 정말 좋아하는 그 음식이거든요. 김에 싸 먹는 거.
กามินชอบห่อสาหร่ายกินนะคะ เวลาแบบไลฟ์คนเดียวก็จะชอบสั่งมากินตลอด
อ่ะผมจะบอกให้เพื่อนๆเห็นหน้าตากระเทียมแบบเนี้ย
아니 험
อ่ะลองบอกดิผมเชื่อเลยมีหลายคนอ่ะ
어
กินเล่นเปล่าๆเลย
아니 찡 찡찡 험
ตักมาให้ชิมอัน
ไม่
very good.
หนึ่งเนี่ยเป็นไงอ่ะ
ไม่ให้ไม่เจ๊ผมจะบอกให้ว่ากระเทียมดองของเขาอ่ะมันเคี้ยวกินแล้วรู้สึกแบบ อร่อยอ่ะอร่อยเลยอ่ะคือกินได้จริงๆคนกินกระเทียมไม่ได้บางคนกินได้อ่ะ แล้วกินกับข้าวกินกับอะไรมันแซ่บอร่อยมาก จริงไหมล่ะเพื่อนๆกินอ่ะอร่อยจริง
กินเปล่าๆไม่อร่อยอ่ะมันต้องกินกับ
อร่อยเจ๊แล้วขายของเขาอยู่ผมกินอ่ะอร่อยผมต้องบอกให้ว่า
มี
มันต้องกินกับ
เป็นเป็นที่กินได้จริง
ว้าว
น้ำน้ำอ่าของเขาอร่อยหมดน้ำจิ้มอร่อยแล้วก็น้ำดองเขาอร่อยคือเป็นรสชาติเอกลักษณ์ของของเขาเลยโคเรียดอง
มีความสุข
แล้วกุ้งเนี่ยตัวไม่ใช่เล็กๆนะ
ว้าว
กามิน
그냥 다
นี่
เท
부었어요 보여주 셔도
กามินเทให้เพื่อนๆดู
yes 아니 하나에 몇 개 들어있는지 한번 볼게 요.
อยากอยากนับให้ดูค่ะอยากนับ
อ๋อ
아,일단
ให้ดูว่า
โอเค
엄 청 커
มีกี่ตัว
ได้
요.
เนี่ยค่ะตัวใหญ่
โห
มาย้ำย้ำ
มากนะคะ
กุ้งตัวใหญ่มาก
ราคาก่อน ย้ำยังไงให้เข้าใจโคเรียดองวันนี้เราขายถูกกว่าปกติ
Very very big size.
เรา ขาย
아니 가민 손가락. 아니 very big size.
เราขาย
그 뭐지 굉장히 토실토실해요.
โอ้โห เอาจริง
แล้วก็เด้งด้วยนะคะ เนื้อเขาเด้งมาก
อีกนิดเดียวตัวมันเท่ากุ้งก้ามกรามแล้วนะ
오, very big size ทุกคนจริงๆเยอะมาก
โอ้โห
아니 지금 잠깐만 one, two, three, four, five. one, two, three, four, five.
หนึ่งกล่องคุ้มค่าแน่นอนเพื่อนๆต้องขออภัยด้วยใครหิวตอนนี้นะครับผม
six,
หิวเลย
seven, eight.
จริง
와우 เยอะมาก
ไม่หนึ่งกล่องไม่ได้ให้น้อยด้วยนะกุ้งดองเนี่ยเพื่อนๆไปกินที่อื่นเนี่ยเดี๋ยวนี้บางทีสามสี่ตัวขายกันยิ่งในตอนที่ที่แต่สามสี่ตัวขายกันสามสี่ร้อยสองสามร้อยอ่ะ
nine, ten, eleven,
และคือตัวเล็กกว่านี้แน่นอนอันนี้ตัวใหญ่มาก
twelve.
สิบสองตัวนะคะ
십삼, twelve. 아 니
พี่เปิ้ลสิบสองตัวเท่าไหร่ครับ
소스.
ตัวนี้เออเราขายเป็นแพ็คอะค่ะ
อ่าอ่าอ่า
ก็คือสี่กระปุกอะค่ะ สี่กระปุกเหลือ แค่หนึ่งพันแปดสิบห้าตกตกกระปุก
Oh my god.
ตอนนี้เหลือเก้าร้อยสามห้า
ละสองร้อยกว่าบาท
이거 어떻게 먹는 거냐 면
อ๋อ เตียได้เก้าร้อย
อ่ะ
เครื่องหนูได้เก้าร้อยสามสิบห้าบาท
테스트 아 니
เจ๊ช็อปบ่อยอะ
แป๊บหนึ่ง
이렇 게 여기다가 이렇게 해가지고 그 냥 살짝 찍어가지고
คือ
เนี่ยค่ะ ก็คือห่อสาหร่ายแล้วก็จิ้มน้ำจิ้มนะคะ
ไปหิวมาจากไหนเนี่ย คือคือผมบอกก่อน อ่ะถามเพื่อนๆถามเพื่อนๆที่รู้เรื่องพี่ซันอ่ะเดี๋ยวให้ถ่ายเขาก่อน
เขาแถมเหรอ
ใช่ใช่สองสูตร
อร่อยมาก
Happy happy.
happy happy Korea ดอง
음, 음, 음.
very good อยู่แล้ว
음.
อ่าเดี๋ยว
อันนี้หนุ่มอธิบายง่ายก่อนพี่ซันถ่ายให้ดูหน่อยคืออ่ะถามเพื่อนๆที่รู้รู้เลยอ่ะ
อ่า อ่ะแน็กบอก
คุณไปซื้อเองไซส์ใหญ่แบบนี้มาทำเองบางทียังไม่ได้เลยนะนี่กุ้งตัวใหญ่มากนะครับกุ้งตัวใหญ่มากแล้ววันนี้เราขายแค่สองร้อยเท่าไหร่นะ
เยอะมาก เออไม่ได้ที่สั่งไม่ได้ เราขายแค่สี่กระปุกหนึ่งพันแปดสิบค่ะ
ตกตกเป็นกระปุกละเท่าไหร่
ตกกระปุกละสองร้อยเจ็ดสิบ
ปุกตกกระปุกละสองร้อยเจ็ดสิบเพื่อนๆมันถูกมากนะปกติบางร้านเนี่ยเดี๋ยวนี้เราสั่งกุ้งดองอ่ะตัวเท่านิ้วก้อยจิ๋วเดียวอ่ะสามตัวสี่ตัวคือ
ปกติสามร้อยกว่าบาทนะคะ
ใช
สองร้อยกว่าบาท
่
นี่
อันนี้มีเซตนะคะสี่กระปุก
ไม่ต้องไปแกะกุ้งให้มันยุ่ง
ใช่เซต
โอเค
ยาก
สี่กระปุกนะคะกุ้งสองแซลมอนสองแล้วก็แถมน้ำจิ้มสอง
Very very อร่อย I know I know I know you very อร่อย
สูตร นี่ค่ะ
you happy I know
จะได้น้ำจิ้มตัวนี้ไปด้วยนะ
you don't need very happy you you have the dream and have have
เพื่อนๆน้ำลายสอกันหมดแล้ว
กุ้ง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  yeah happy happy มากมาก
เอาไข่ต้มดีกว่าน้องแน็กเอาเก็บเก็บเถอะเก็บไข่ต้ม
ไม่เอาไข่ต้มไม่กินแล้วไม่เอาแล้ว มันเป็นไปไม่ได้แล้วเบส
เมื่อกี้บอกว่าไข่ต้มไง
약간
เป็นไปไม่ได้แล้ว
아까 전 에
ใช่
찰리가 우리 살 려 서 그냥 살 다이어트 할 거라 고 삶 은 달걀
อร่อยมาก อร่อยมากน้ำจิ้มคือแบบ
อันนี้สะดวกทานง่ายทานได้เลยนะคะ
먹을 거 라고 했는데 이제 는 그만 안 먹을래.
아, 그냥 하지 마세요.
พัมมะขอซะ
밥 먹었어.
อร่อยมาก
อร่อยอร่อยอร่อย
แล้วมันไม่ใช่สี่ห้าตัวสองร้อยนะมันสิบสองตัวสิบตัว และตัวอย่างใหญ่ย้ำอีกทีหนึ่งให้เพื่อนๆดูอ่ะดูความใหญ่ของมันพี่ซันดู
와, 굉장히 토실토실해요.
แล้วก็เนื้อเขาเด้ง
ชิ้นโคตรใหญ่นะครับ
ดีสดมากนะคะ
กุ้งหมู
เอาจริงๆเนี่ยแทบจะตัวเท่ากุ้งก้ามกรามเลยนะผมงงมากเลยนะว่ามันแทบเท่ากุ้งก้ามกรามเลยนะเนี่ย
อัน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 นี้อันนี้ปัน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  อันนี้ปัน
ที่จะแตะแตะเขาหน่อย
คุ้มแบรนด์นี้แบรนด์นี้อร่อยจริงแล้วก็แบรนด์นี้ปลอดภัยสะอาดแน่นอนนะครับผม
อืม อืม อืม
เผื่ออยากไปดองเองน้องแน็ก
อ่ะถังดับเพลิง
집 에 서 직접 만들 수 있는 소스
เผื่อใครอยากซื้อน้ำดองไปดองเองนะคะตัวเนี้ย
อืม
แพงปะ
양념
เอ่อสามร้อยสี่สิบเก้าบาท
น้ำดองคือเพื่อนๆเอาตัวอะไรใส่ไปอร่อย เอาตัวอะไรใส่ไปก็ได้
เอาหมีใส่เลย
<laughs> คือคือทำให้มันสะอาดแล้วใส่ไปเดี๋ยวพอน้ำดองมันซึมเข้าไปอร่อย
ทำไข่ดอง
ทุกออเดอร์จะได้น้ำจิ้มแถมด้วยนะคะสองรสชาติ
ไข่ดองทำง่ายมากซื้อไข่ไก่มาต่อเอาไอ้ไข่แดงใส่เลยไข่ดองแช่มันไปหน่อยพอมันซึมถึงปุ๊บหนึบหนึบอร่อยเพื่อนๆกุ้งดองไม่เท่าไหร่วันนี้ I want eat salmon
ซาลมอน
ปลาหมึกด้วยกรึบกรึบด้วยวันนี้มีปลาหมึกป่ะ
ไม่มีหอยค่ะมีหอย
ไม่มีค่ะมีมีรส
ซาลมอน
มีรส
มีหอย
오 늘 오징
ปลากี่
ด้วย
어 없 고
ชุมี มีใด
แซลมอนมีสองสูตรเหรอ
그 연 어랑 새우만 있 어요.
ใช่ไหมมีสองฝาฝา
อืม
แซลมอนแซลมอน
ทองกับฝาดำ
เออแซลมอนจะมีสองอัน
แซลมอน
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ